ช่วงของเด็ดกทมสนับสนุนความอร่อยโดย อีซู ดีแม็ก พลานุภาพพลิกโลก
ถึงแล้ว
สวัสดีครับเจเล็กครับ
สวัสดีคร บนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าเล็กอยู่ข้างๆเราเปิดมากี่ปีครับขออนุญาตครับเจเล็กครับ
เปิดมาร้อยปีแล้วค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ร้อยปีอะ
แต่ไม่ใช่ตรงนี้นะตั้งแต่ธรรมศาสตร์
อายุร้อยปีเหรอ
บ้าไม่ใช่
อ๋อ
รุ่นคุณพ่อ
รุ่นพ่อ
อ๋อ
รุ่นคุณพ่อ
ค่ะเนี่ย
อ๋อ
คนนี้แหละค่ะ
ตั้งแต่อยู่ตั้งแต่ธรรมศาสตร์
ใช่ค่ะ ตั้งแต่คุณหม่อมถนัดศรียังเรียนหนังสืออยู่เลยค่ะ
โอ
มีป้ายข้องเชลชวนชิม
ครับผม
หม่อมถนัดศรี
โอ้โห
เนี่ยไม่ใช่ธรรมดา
เป็นไง แล้ววันนี้จะถามเลยว่าข้าวหมูแดงของพี่เล็กของร้านนายชุนเนี่ยจุดเด่นคืออะไรครับผม
หมูกรอบค่ะ
หมูกรอบ
หมูกรอบ หมูแดงย่างถ่าน หมูกรอบย่างถ่าน
หมูแดง
อ่า
อืม
กุนเชียง ไข่พะโล้ยาจีนดำๆเด้งๆ
ไข่พะโล้ดำเนี่ย
อ่า
เขามีวิธีการตุ๋นนะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตุ๋นยาเจน
อ่า
เครื่องปรุงต่างๆเนี่ย
อ่า
ตุ๋นให้เนื้อมันดำ
อ่า
ให้ซอสวิ่งเข้าไปในตัวไข่ขาวเรื่องของน้ำราดหน่อยดีกว่าน้ำราดหมูแดงน้ำราดหมูแดง
นี่ที่สำคัญอ่าเดี๋ยวให้ให้ให้เจ๊เล็กราดให้ดู
ค่ะ
เดี๋ยวเปิดให้ดูให้เจ๊เล็กทำให้ดูหนึ่งชาม
นี่
ข้าวหมูแดง
ข้าว
ข้าว
ค่ะ
หมูแดง
หมูแดงนายชุน
ไข่ดำเด้งดึงค่ะ
ไข่ดำเด้งดึงทั้งนี้นั้นให้เจ๊แกฝากร้านซะหน่อยดีกว่า
อ่า อ่าฝากร้านหน่อยครับ
ครับผม
ค่ะ ถ้าทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ อ่า เบอร์มือถือก็ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ สี่ แปด หก สอง แปด ค่ะ
ครับร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เจ็ดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นค่ะ
ร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับผม
อ่า เยื้องศาลาว่าการกทมหนึ่งค่ะ หน้าปากตอกตึกดินเลยค่ะ อยู่ริมถนนค่ะ
จองแล้ว
เดี๋ยวเราไปชิมกัน
ขอเขาชิมหน่อย
<laughs>
น่า
นะครับ
โอ้โหเป็นไงลุงหมู
โอ้โห จัดมาเพียบเลย
เจ๊จัดมาเพียบเลย
เจ๊เล็กจัดมาให้เพียบเลย
ไม่ว่าจะเป็นหมูแดงหน้าไก่ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ครับหลักๆนะ signature ของร้านนี้
ถูกต้อง
นะครับกว่าร้อยปี
ถูกต้องครับผม
บอกไม่ธรรมดาเดี๋ยวเราลองชิมกันดูว่าเป็นยังไงแต่ที่สำคัญคือเราจะไม่
ไม่ประมาท
ประมาทในเรื่องของ โรคร้ายนะครับโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็จะมีแอลกอฮอล์นิดนึงฉีดพ่นสักนิดหน่อย
ต้อง อืม หมู
ครับผม
ใช้ได้นะ เดี๋ยวให้คุณหมูชิมก่อนแล้วเราค่อยมาทอล์กกัน เป็นไง
หมูกรอบไม่ธรรมดา
แล้วน้ำไม่ธรรมดา แล้วน้ำราดของนั้นมีกลิ่นเตาถ่านย่างๆนะโอ้โหอร่อยเลยครับ
อืม ครับผม
ใช้ได้เลยนะ อืม
อร่อยมากครับ
อือหือ
ผู้สนับสนุนความอร่อยในครั้งนี้นะครับสำหรับพามาชิมของอร่อยบนถนนดินสอข้างๆที่ว่าการกรุงเทพมหานครนะครับกับ อีซู ดีแม็ก ผ่านภาพพลิกโลก